รอกสปินแอร์เกียร์ LT โฉมใหม่นะครับ ปี 2023 โฉมใหม่จะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ รอกราคาเพียง 2,000 กว่าบาท แต่ได้โฉมใหม่ ได้ body โลหะ spool สีดำแดง แขนอลูมิเนียม กำลังเบรกสูง 9+1 ลูกปืน เบอร์ 2,000 knob จะเป็นแบบยาง เบอร์ 3,000 knob จะเป็นแบบอลูมิเนียม สวัสดีครับวันนี้นะครับทาง BPO นะครับก็จะมาแนะนำรอก Spinning Air Gear นะครับ L รุ่น LT นะครับเป็นโฉมใหม่ 2023 นะครับ โฉมเก่าก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้พอ 2023 เราก็เลยออกโฉมใหม่เป็น ลุคโทนดำแดงนะครับ เบอร์ 2,000 นะครับก็จะเป็น knob ยางนะครับ ความจุสายก็จะน้อยกว่าเบอร์ 3,000 หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแขนอลูนะครับ body อลูมิเนียมนะครับทั้งโรเตอร์ทั้ง body เลยนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็กำลังเบรกสูงนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีนานักตกปลานะครับ เอาไปใช้ตกปลาตามชายฝั่งตามทะเลนะครับ ตัวนี้จะให้กำลังเบรกที่สูงนะครับ แล้วก็เฟืองค่อนข้างทนทานเลยนะครับ นานาที่เคยใช้มาแล้วนะครับ ก็ฝาก มาแชร์ประสบการณ์กันด้วยนะครับตัวนี้นะครับตัว body ตัวเฟืองนะครับทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนรุ่นเดิมนะครับเปลี่ยนแต่เปลี่ยนโฉมนะครับให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว ลายเจาะ spool นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับโทนสีออกดำแดงนะครับ แล้วก็ knob นะครับ knob อลูตัวนี้ก็เปลี่ยนโทนนะครับ เปลี่ยนลายนะครับ ครับตัวนี้ก็ราคาเพียง 2,000 ต้นๆนะครับ เทียบเท่ากับรอกราคา 3-4 พันได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มา unbox กันดูนะครับ ถ้าเปิดในกล่องเข้ามานะครับ ภายในกล่องนะครับ จะมีถุงใส่รอกมาให้นะครับ อย่างดีนะครับ มีโลโก้ Air Gear นะครับนี่นะครับ แล้วก็มี ตัว spare part list มาให้นะครับ ตัวนี้ diagram นะครับ เวลาลูกค้าประกอบรอกถอดรอกนะครับ ก็จะดูจากตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวกล่องนะครับเป็นสีส้มสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ ซึ่งโฉมใหม่นี้นะครับ จะมีเพียงแค่ 2 เบอร์นะครับ ที่ทำนำร่องเข้ามาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเบอร์ 2,000 และ 3,000 นะครับ ก็จะเน้นงานชายฝั่งก่อนนะครับชายฝั่งทะเลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น body อลูมิเนียมนะครับ จะมีน้ำหนักนิดนึงเดี๋ยวให้น้องเขาชั่งให้ดูนะครับว่าตัวเบอร์ 2,000 หนักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เบอร์ 2,000 หนัก 274 กรัมนะครับแล้วก็ดูเบอร์ 3,000 นะครับเบอร์ 3,000 จะหนักมากกว่าหน่อยเพราะว่าตัว knob เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ285 กรัมนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับสำหรับรอก body อลูมิเนียมนะครับทั้งตัวเลยแขนก็อลูมิเนียมนะครับก็ตัวนี้จะมี ความทนทานที่สูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืน9+1นะครับแล้วก็อัตราทด 5.2 ต่อ 1 นะครับซึ่งเป็นอัตราทดที่กำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการผ่ารอกกันต่อเลยนะครับเป็นรอก แอร์เกียร์ LT นะครับผม ครับอันดับแรกนะครับก็จะมาดูแขนหมุนกับ knob นะครับแขนหมุนเป็นระบบเกลียวนะครับตัวนี้นะครับจะหมุนเข้านะครับออก ก็จะยิ่งแน่นนะครับผมส่วน knob นะครับเบอร์ 2,000 นะครับ จะเป็นงาน cast นะครับงานตกชายฝั่งก็จะเป็น knob ยางนะครับทำให้จับได้ไม่ลื่นนะครับกระชับมือนะครับส่วนเบอร์ 3,000 นะครับจะเป็น knob อลูทรงกลมนะครับตัวนี้จะจับได้เต็มมือนะครับจับได้เต็มมือแล้วก็ทำให้กำลังอัดปลาได้ดีนะ จุดต่อไปนะครับผมก็จะเป็น หน้าจานเบรกนะครับหน้าจานเบรกมีขนาดกว้างนะครับให้กำลังเบรกที่สูงนะครับผมตัวนี้เล่นปลาใหญ่ๆนะครับเบอร์ 2,000 เคยตกปลาช่อนทะเลไซส์ขนาด10 กว่ากิโลขึ้นมาได้แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็ฝาเบรกนะครับเวลาหมุนนะครับก็จะมีคลิกเสียงนะครับกันตกน้ำนะครับต่อไปเราก็จะมาดูคลิกเสียงใต้ spool กันนะครับนี่นะครับ คลิกเสียงนะครับจะเป็นแบบถ้วยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะให้ความทนทานนะครับแล้วก็ตัวกรีดเสียงนี่นะครับจะเป็นสปริงตัว V แบบนี้นะครับซึ่งจะหักยากนะครับในรอกราคาสูงๆนะครับจะเป็น แบบนี้กันหมดเลยนะครับผมตัวแกนนะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับประมาณสัก2มิลเกือบ3มิลได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นจุด เพิ่มความแข็งแรงนะครับถ้ารอกที่แกนเล็กก็อาจจะมีปัญหาแกนคดได้นะครับแต่รอกของเรานะครับเบอร์ 2,000 ยังแกนใหญ่ขนาดนี้นะครับเพื่อสู้กับปลาใหญ่นะครับรับแรงปะทะหนักๆได้เลยนะครับ ครับต่อไปก็จะถอดโรเตอร์ออกนะครับตรงนี้นะครับจะมีกิ๊บตัว C อยู่เหนือลูกปืนนะครับตัวนี้ก็มีลูกปืนอยู่1ลูกนะครับเราต้องถอดกิ๊บตัว C ตัวนี้ออกก่อนนะครับเป็นกิ๊บหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยที่น้องเขาเขี่ยอยู่เนี่ยนะครับพอแกะออกแล้วก็ถึงจะยกชุดตัวนี้ออกได้นะครับ ครับเมื่อเราถอด ตัวน็อตออกได้นะครับก็จะมาดูตรงโรเตอร์นะครับโรเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอลูทั้งชิ้นนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้น้องบีบให้ดูเพราะว่าเวลา รับกำลังเบรกหนักๆนะครับตัวนี้ต้องไม่หุบเข้าไม่บีบนะครับเนี่ยนะครับให้น้องเอามือบีบนี่ครับไม่มีกระดิกเลยนะครับทั้งหูนะครับหูลาย roller แล้วก็โรเตอร์นะครับต้องมีความแข็งแรงนะครับพวกนี้เป็นอลูทั้งชิ้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูลูกปืน one way ที่ใน body กันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวถอดลูกปืน one way ออกมาให้ดูนะครับจะอยู่ใต้แผ่นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับถอดน็อต3ตัวออกมานะครับ โอเคพอเราถอดแผ่นบังลูกปืนออกนะครับนี่นะครับก็จะเจอชุดลูกปืนนะครับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้มีขนาด1 เซนกว่านะครับเพราะว่าต้องรับ กำลัง ที่หนักนะครับเพราะว่าเราลอกเราตัวเล็กแต่ว่าไปใช้งานหนักนะครับแล้วก็เป็นชุดกันตีกลับนะครับตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเฟืองด้านในกันนะครับถึงความเรียบเนียนนะครับ ครับต่อไปเราก็จะถอดฝาของ body ออกให้ดูเฟืองนะครับนี่นะครับอาจจะน็อตน้องเขาแกะน็อต3ตัวออกมานะครับเฟืองแกนชักนะครับแล้วก็เฟืองหลักไดเกียร์แล้วก็เฟือง ประกบนะครับเฟืองเหรียญนะครับ นี่นะครับให้น้องดึงออกมาตัวแกนของเฟืองหลักนะครับจะเป็นแกนทองเหลืองนะครับ ตัวแกนของเฟืองหลักนี่นะครับจะเป็นสแตนเลสนะครับนี่นะครับจะให้น้องเขาชูขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนะครับ เอามาใกล้ๆนะครับนี่นะครับตัวนี้ตัวแกนนะครับจะเป็นสแตนเลสเป็น2ชิ้นมาประกอบกันนะครับแล้วก็ตัวเฟืองแกนชักนะครับตัวนี้จะมีลูกปืนรองอยู่2ตัวด้วยนะครับนี่นะครับมีรางแล้วก็คอยชักแกนขึ้นลงนะครับจะให้ความ smooth แล้วก็ความแข็งแรงมากเลยนะครับตัวนี้ ส่วนเฟืองก็จะมีแบบความละเอียดนะครับความแน่นนะครับตัววัตถุดิบพวกนี้จะแตกต่างจากรอก ตกปลาที่ราคาหลักร้อยนะครับตัวนี้ สามารถตกปลาใหญ่ๆได้นะครับตัวแกน spool ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เฟืองตัว กลางนี่นะครับจะเป็นทองเหลืองนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนสแตนเลสทั้งหมดนะครับใช้งานน้ำเค็มได้เลยนะครับนี่นะครับมีตามจุดต่างๆนะครับจะเป็น9ลูกนะครับ มีตัวแขนซ้ายขวานะครับใน knob นะครับพวกนี้นะครับตามจุดต่างๆก็จะมีลูกปืนสแตนเลสตรงแกนชักนี่ก็มี2ลูกนะครับจะให้ความลื่นก็ ฝากน้าๆนักตกปลานะครับลองไปลองหมุนตามร้านดูนะครับหรือว่า น้าๆนักตกปลาที่เคยใช้นะครับฝากมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับ แอร์เกียร์ LT โฉมใหม่นะครับ 2023 นะครับ